ดีครับผมเต้วิถีบ้านเรานะครับ ออกมายามเย็นๆเหมือนเคยนะครับ เพราะว่ากลางวันออกมาไม่ได้นะครับ ร้อนนะครับ ครับให้ชมบรรยากาศครับน้ำแห้งๆนะครับ แห้งกว่าตอนนั้นที่เรามาอีกนะครับคลองนี้ครับ ตอนนี้แห้งเยอะนะครับปลาก็เยอะมากนะครับ ดูปลาขึ้นนะครับมันวิ่งนะครับ นี่ครับตอนนี้เราออกมาหาปลาไหลนะครับโอ้โหร้อนครับ ร้อนจริงๆนะครับ นี่ครับมาเซียนขิดนะครับนี่ครับเซียนขิดทักทาย FC หน่อยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อ๋อ นี่ครับเดี๋ยว ไปดูรูปลาไหลนะครับเซียนขิดเจอแล้วนะครับกำลังจะใส่นะครับ ไปดูกันครับครับ มาดูรูนี้ครับ นี่ครับ ผมเปิดแล้วครับ แล้วก็เรียกเซียนขิดมาใส่นะครับ รูใหญ่นะครับรูนี้ครับ เดี๋ยว ให้เซียนขิดใส่กันเลยนะครับ ลงไปหาคลอง ให้เซียนขิดใส่ไว้ครับ แต่เราก็คอยมาลุ้นมายามกันนะครับ ว่าจะมีตัวกินหรือเปล่านะครับ ดูนะครับรูใหญ่มากนะครับรูนี้ครับ รูสวยๆเลยนะครับ ดูครับเซียนขิดนี่เริ่มเก่งแล้วนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูรูต่อไปกันครับ รูเซียนขิดเปิดไว้นะครับ นี่ครับ รูใหญ่มากนะครับรูนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าตัวจะขนาดไหนครับ ไม่รู้ว่ามันจะกินเบ็ดด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องคอยมาลุ้นมายามพร้อมกันนะครับ ดูรูนะครับ เปิดมาจากข้างบนนะครับ รูค่อนข้างใหญ่นะครับ รูนี้รูสวยมากเลยนะครับ นี่ครับเซียนขิดใส่เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ใช้เป็นเหยื่อเนื้อหมูเหมือนเดิมนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูรูตัวต่อไปนะครับ เราจะไปไล่ตกแล้วก็ไปยามพร้อมกันทีเดียวเลยครับ ไปครับ ยามปลาไหลเอ้ยตกปลาไหลเสร็จแล้วนะครับ โอ้ ร้อนนะครับเหนื่อยครับหนุ่นย่ำกี่โคลนเลาะริมตลิ่งมานะครับดูครับ โอ้ เดินก็เหนียวนะครับรูปลาไหลก็เยอะนะครับ ครับ ชมบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ เย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินกลับยามปลาไหลกันไปเลยนะครับ เวลาน้อยนะครับวันนี้ โอ้ออกมาล่าเหมือนเคยครับ หาอยู่หากินกันไปนะครับ ตามวิถีบ้านเรานะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปยามดูปลาไหลกันครับไปครับไปลุ้นพร้อมกันครับไปครับ มาดูรูนี้ครับแล้วดูตัวผมนี่ครับมอมแมมมากครับโอ้โหวันนี้ เลอะเทอะมากครับ เดี๋ยวดึงปลาไหลรูนี้เองครับ สายยังไม่ทันตึงนะครับ แต่ว่ามันดึงสายไหลลงไปนะครับเดี๋ยวลองดึงดูนะครับว่าอยู่ไหมครับ ตึงแล้วครับ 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 มาแล้วมาโอ้โหสู้ครับโอ้โหสู้ครับ สู้ครับโอ้โหสู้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  สู้ครับ มาแล้วมาแล้วค่อยๆมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหสู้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  สู้ครับตรงนี้สู้ตรงนี้สู้สู้ครับ สู้แต่ก็ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาครับเอ้ยเอ้ยมันเก่งมันเก่งตัวครับ เก่งตัวครับโอ้โห มาเลยครับ แต้มสองนะครับ แต้มนี้เพราะแต้มแรกผมได้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าหย่อนลงไปมันกินเลยนะครับ ผมเลยดึงขึ้นมาครับ ครับ ขอเก็บแค่แต้มนี้ครับ ไปครับ ดูรูนี้ครับ แนวนอน แนวนอน ดูรูนี้ครับ เมื่อกี้ผมเห็นสายมันดึงสายเหลืองๆลงไปนะครับเดี๋ยวลองดึงดูนะครับว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับ สายยังเหลือเยอะมากเลยนะครับแต่ เหมือนมันกินอยู่ปากรูนะครับ ลองดึงดูนะครับ โอ้โหยังไม่กินนะครับ หรือว่ามันกินแล้วมันคายก็ไม่รู้นะครับมันเห็นคนนะครับไปครับดูรูต่อไปครับ ดูรูนี้ครับเตียนขีดลงมาดึงให้ดูนะครับสายตึงนะครับรูนี้ผมใส่ไว้นะครับ แล้วสายมันตึงนะครับ ขอลองดึงดูครับว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ ดูครับดูรูนี้ครับ ดูครับโอ้มีการดีดสายนะครับเดี๋ยวนี้มีเทคนิคนะครับ เป็นยังไงครับเซียนครับ
ตึง เดี๋ยว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
มาครับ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 
ขึ้นแล้วครับ
มาครับ
โอ้ยสู้ครับสู้ครับ
โอ้ ตัวใหญ่ไหมครับตัวนี้ครับ
น่าจะตัวใหญ่ครับ
เอาน่าจะตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ดูครับดูครับมาครับมาครับมาครับ ดูครับ โอ้มีเทคนิคนะครับเดี๋ยวนี้มีเทคนิคนะครับเซียนของเราครับ
โอ้ย
โอ้ โหดึงสู้ครับ
มันไม่ยอมครับมันไม่ยอมครับ
มาครับโอ้โหลุยแล้วครับเซียนขีดของเราลุยแล้วครับดูครับ ลุยขี้โคลนลงมาแล้วครับดึงครับดูครับโอ้โห มาลุ้นดูปลาไหลไปพร้อมๆกันครับว่า ตัวใหญ่หรือเปล่าครับมาครับมาครับมาครับ มาครับยอมครับค่อยๆยอมมานะครับรูนี้ เจอเทคนิคเซียนขีดเราเข้าไปนะครับมาครับขึ้นครับ มาครับมาครับมาครับ มาครับ ลุ้นโอ้โหยังไม่ยอมครับ
มันไม่ยอมครับ
ขึ้นมาปากรูนะครับแต่ยังไม่ยอมนะครับปลาไหลตัวนี้ครับ มาครับมาครับมาครับ มาครับมาครับมาครับโอ้โห
โอ้ ย
ดูครับช็อตเด็ดครับอย่างใหญ่ครับช็อตเด็ดโอ้ยนี่ครับ
ตัวใหญ่ครับ
เป็นไงครับอย่างใหญ่ครับ โอ้โหขอเก็บแต้มครับไปครับ มาครับมาดูรูนี้นะครับ มาครับเดินขีดมาใกล้ๆครับ นี่กินนะครับ นี่ครับเดี๋ยวขอเปิดปากรูให้กว้างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงกันเลยนะครับ ครับขอเปิดปากรูให้กว้างๆนะครับ มาครับมาครับ มาลุ้นไปพร้อมกันครับเป็นไงครับ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับมาแล้วครับโอ้โหอยู่ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ผ่าดินผ่าดินครับโอ้โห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 ลงลึกครับตัวนี้ ลงลึกนะครับ
จะหลุดยัง
ลงลึกครับตัวนี้ลงลึกครับ
ไม่เปิดอ่ะ
เดี๋ยวหาง เดี๋ยวครับตัวนี้เดี๋ยว
มึงโยนตอมาดิ
อุ้ยมาแล้วครับโอ้โห มาอีกแล้วครับใหญ่ๆอีกแล้วครับโอ้โห ดูครับดูครับ เด็ดอีกแล้วครับช็อตเด็ดใหญ่ๆเลยครับ ครับขอเก็บก่อนครับ นะครับมาดูรูนี้ครับรูใหญ่นะครับใหญ่มากเลยครับรูนี้ เดี๋ยวลองดึงดูกันเลยนะครับ ว่าตัวใหญ่เปล่านะครับ ทำไมดึงแปลกๆล่ะครับ โอ้ไม่ติดนะครับดึงลงไปเฉยๆนะครับ ดูนะครับ โอ้ต้องใช้สายมันจะหย่อนเกินไปนะครับ สายมัน อยู่ข้างบนปากรูมากไปครับมันไปคล้องกับรากหญ้านี้ครับเลยไม่กลืนครับเดี๋ยวใส่ทิ้งไว้ครับ ไปครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ตกปลาไหลเสร็จแล้วนะครับมีลุงเข้ามาชมด้วยนะครับเจ้าของนานะครับ นี่ครับดูครับ ดูผลงานของเรานะครับ โอ้มีตัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับ มีใหญ่ๆ2ตัวนะครับนี่ครับ ใหญ่ๆเลยครับแล้วนอกนั้นก็เป็นไซส์สวยๆนะครับ วันนี้ก็ออกมาเย็นๆก็ยังหมานอยู่นะครับมีช็อตเด็ดๆมีตัวใหญ่ๆ2ตัวเลยครับวันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ ว่าจะออกมาหาปลาไหลอีกนะครับน้ำกำลังแห้งๆนะครับ นะครับเดี๋ยว วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ผมสวัสดีครับเจอกันยามบ่าย 2นะครับ วันนี้ไม่ได้ออกล่านะครับ วันนี้ก็อยู่บ้านนะครับครับดูครับกำลังทำอะไรครับดูครับ กำลังย่างปลาไหลนะครับมีพี่น้อง FC เราขอมานะครับอยากดูต้มยำปลาไหลนะครับ ก็วันนี้ก็ ต้องย่างก่อนนะครับ ย่างให้มันหอมๆก่อนนะครับ ดูครับเดี๋ยวดูปลาไหลของเรานะครับนั่งย่างมาได้สักพักแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่เริ่มนะครับ ดูครับนั่งย่างมันจะเหลืองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยว พอเราย่างเสร็จเราก็ ไปหั่นเป็นชิ้นๆนะครับให้พอดี ที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวไปตั้งน้ำก็รอนะครับเดี๋ยวรอปลาไหลสุกก่อนนะครับไปครับ ตอนนี้มาดูปลาไหลของเรานะครับสุกได้ที่แล้วนะครับดูครับฟังเสียงครับฟังเสียงปลาไหลตอนสุกนะครับ ดูครับโอ้เหลืองหอมเลยครับน่ากินมากครับ เดี๋ยวเราก็จะยกปลาไหลลงนะครับ ยกปลาไหลลงพักไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาน้ำมาตั้ง นี่ครับ น้ำต้มของเราครับเตรียมไว้แล้วครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับตามสูตรบ้านๆเลยนะครับ ยกตั้งเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดสักพักนะครับเดี๋ยวหั่นปลาไหลมาใส่เลยนะครับ ไปครับไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับดูนะครับน้ำของเรากำลังเดือดเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับแล้วก็ปลาไหลของเราก็ได้หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ นำปลาไหลใส่เลยนะครับ ใส่แล้วก็ต้มสักพักนะครับแล้วเราก็ค่อยปรุงรสกันนะครับ ดูนะครับนี่ครับดูหัวใหญ่ๆเลยนะครับ ใส่กันเลยครับ หยิบใส่กันเลยนะครับ นี่ครับปลาไหลตัวใหญ่ๆนะครับ เมนูนี้นี่ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะครับ กินไม่ได้ครับ <laughs> ไม่รู้จะทำไงนะครับ ดูหม้อของเรานะครับสู้ชีวิตมากทั้งหม้อทั้งเตาเลยนะครับ แต่ข้างนอกดำข้างในสะอาดนะครับ ขาวนะครับ ดูนะครับโอ้โห แหมถ้า ส่งกลิ่นผ่านทางกล้องได้นี่ ผมจะ ส่งกลิ่นไปให้พี่น้องทุกคนได้รับ รู้กลิ่นเลยครับว่ามันหอมแค่ไหนนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ แม้สูตรนี้เป็นสูตรไม่ตายตัวนะครับ ใครจะย่างก็ได้ไม่ย่างก็ได้นะครับแต่ผมชอบย่างนะครับ ผมว่ามัน ดูหอมกว่าแบบไม่ได้ย่างนะครับ และอีกอย่างก็จะลดความคาวได้ด้วยนะครับ ดูนะครับ น่ากินนะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ให้น้ำเดือดดีๆแล้วเราปรุงรสกันเลยนะครับ ครับ อ๋อครับดูครับ ต้มปลาไหลของเรากำลังเดือดเลยนะครับ ดูครับ หอมมากครับตอนนี้ นี่ครับ มาดูครับเครื่องปรุงของเรานะครับ นี่ครับมีแค่ประมาณนี้นะครับ เครื่องปรุงครับ อย่างแรกก็ ใส่รสดีไปก่อนเลยนะครับ เมื่อกี้เราใส่เกลือไปหน่อยนะครับ สูตรของเรานี่ลับมากนะครับ อร่อยไม่ซ้ำนะครับจำสูตรไม่ได้ ครับ รสดีแล้วก็ มะขามตามต่อเลยนะครับดูครับมะขามเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปปรุงตามหลังได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพิ่มมะนาวเอานะครับแล้วก็ เป็นลูกโดดนะครับ ใส่เพื่อ ให้มีรสชาติความเผ็ดหน่อยนะครับ นี่ครับ นะครับ หอมๆเลยครับ ดูครับเติมน้ำปลานิดหน่อยครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับน้ำปลา ดูครับ รอให้เดือดแล้วต้มอีกสักพักนึงนะครับ โอ้หอมมากครับตอนนี้พอปรุงไปแล้วครับ แต่ว่าเหมือนเราจะใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะครับ เรื่องกับข้าวนี้เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับถ้าเราออกล่านี่พอได้อยู่นะครับ แต่รออีกสักพักนึงครับให้น้ำเดือดดีๆแล้วเราก็จะพอแล้วนะครับ ตอนนี้ต้มอะไรแล้วก็เสร็จเลยครับดูครับ ควันฉุยนะครับ โอ้โหหอมมากนะครับ เดี๋ยวเราต้องลองไปชิมกันดูนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ชิมเลยครับไม่ได้เอาของลงมาครับกระบวยก็ไม่ได้เตรียมลงมานะครับ ไม่ค่อยถนัดนะครับทางทำอาหารนะครับถนัดทางล่ามากกว่านะครับ ดูครับดูบรรยากาศบ้านผมนะครับ ยามเย็นๆนะครับ ครับเดี๋ยวปลาไหลสุกแล้วอ่ะขอตัวไปหาทานข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปไหนก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ